อ่ะตัวไหนไม่เสร็จตัวไหนไม่ทัน เสร็จยัง ส่งปั๊บ เดี๋ยวไหน เรียนบาลีเบื้องต้นไม่ได้เจาะลึกในการทำตัวรูปนะครับ แต่ถ้าเรียนบาลีใหญ่เนี่ย ไล่ตั้งแต่ตั้งชื่อว่าธาตุนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยถ้าไม่เรียกมันว่าธาตุนะ ต้องเรียกปกติธาตุก่อนอยู่ดีๆขึ้น จุระขึ้นมา จะลงปัจจัยเลยลงวิภัตเลยไม่ได้ครับเพราะไม่รู้จะลงยังไงไม่มีวิสูตรจะลง เพราะว่าวิภัตและปัจจัยจะลงหลังจากธาตุเมื่อมันยังไม่ชื่อว่าธาตุ ก็ลงไม่ได้ ต้องตั้งชื่อว่าธาตุเช่นตั้งจุระชื่อว่าธาตุฮะ เดี๋ยว จุระชื่อว่าธาตุเมื่อจุระชื่อว่าธาตุแล้วก็ต้องลงปัจจัยประจำหมวดธาตุ ถ้าจุระธาตุก็ลงด้วยจุราที่โตเนนยาลงเนและนยปัจจัยหลังจากจุระธาตุเป็นต้น นะครับเสร็จแล้วก็ประกอบตัวธาตุกับปัจจัยให้เข้ากันเรียบร้อย แล้วก็ลงวิภัต ลงวิภัตลงวิภัตก็ลงด้วยสูตรที่เราท่องนั่นแหละครับ นะตั้งชื่อว่าวิภัตก่อนครับ ตั้งติชื่อว่าวิภัตแล้วก็ลงวิภัตนะครับด้วยวัตมานาปัจจุปันเน ตั้งชื่อวิภัตด้วยวัตมานาติอันติสิทธามิมะซะก่อนแล้วก็ลงด้วยวัตมานาปัจจุปันเนลงวัตมานาวิภัตในปัจจุบัน แล้วจึงจะมาเปลี่ยนแปลงรูปจนกว่าจะสำเร็จรูปเป็นโจงเรติ ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษครับทำตัวรูปตัวเดียวครับหรือ หน้าครึ่งก็มีครับ ทำตัวรูปแบบใช้สูตรนะ อันนี้เราก็ทำรวบรวบเอาตามแบบบาลีเบื้องต้นพอให้รู้ตัวที่แปรเปลี่ยนว่าตัวไหนมันเปลี่ยนเป็นอะไรท่านก็พอไม่อ้างเหตุผลมากเกินไป แต่ที่สำคัญที่จะต้องรู้ในการเปลี่ยน การใช้ธาตุปัจจัยวิภัตก็คือ ธาตุ มีอยู่สองประเภทนะครับ วิภัต ก็มีอยู่สองประเภทครับ ถ้าจะว่าโดยละเอียดหลายประเภทกว่านั้นเดี๋ยวมีตารางวิภัตอยู่ตารางหนึ่งเดี๋ยวแจกเปิดตารางให้ดูนะครับ เสร็จหรือยังไอ้ที่เขียนอยู่เนี่ยยังไม่เสร็จใช่ไหม เนี่ยครับถ้าไม่เสร็จมันก็ชะลอหมดแล้วครับจะเปิดอะไรก็เปิดไม่ได้ครับ ฮะ ถ้ายังไม่เสร็จก็ต้องชะลอ เนี่ยครับ ถ้าวิภัตติก็มีหลายประเภทในที่นี้มีวิภัตติอยู่สี่ประเภทครับ หนึ่ง สังระวิภัตติ วิภัตติเป็นสังระล้วนๆเช่นอาเห็นไหมครับสระล้วนครับอาอูเออังอันนี้อังไม่ใช่ แล้วก็อานะครับพวกนี้มีแต่สระอย่างเดียวอาอีโอ เนี่ยครับอะมีอามีอีมี อีไม่มี อุมี อูมี เอมีโอมีครับ เว้นสระอีไม่มีวิภัตตินะครับไม่มีสระอีวิภัตติมีแต่อีอ๋อมีนี่ไงอชนีอีอ๋อมีครบสระทั้งแปดตัวมีหมดเรียกว่าสระวิภัตติเพราะมีแต่สระล้วนๆครับนะครับ นะครับวัตมนาเอปัญจมีเอนะครับ นะครับไล่นะครับไล่ที่ขีดขีดเอาไว้นะเอปัญจมีก็ แล้วก็อื่นๆมาหมดนะครับเนี่ย ต่อมาครับสังราธิวิภัตติวิภัตติที่ขึ้นต้นด้วยสังระแล้วก็ตามด้วยวิปัตตามด้วยพยัญชนะเห็นไหมครับอันตินะครับขึ้นต้นด้วยสังระแล้วก็ต่อไปด้วยพยัญชนะเขาเรียกว่าสังราธิ วิภัตติที่ขึ้นต้นด้วยสังระนะครับ ต่อมาสามพยัญชนะทิ นะครับพยัญชนะทิวิภัตติวิภัตติที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแล้วค่อยตามด้วยสระครับ อย่างเช่นเนี่ยพวกนี้ครับเนี่ยครับนี่คือต้นด้วยชนะพยัญชนะแล้วตามด้วยสระนะครับเราแยกมาก็จะเห็นต่อเต่าจุดบวกสระอีเห็นไหมครับพวกนี้เป็นพยัญชนะทิวิภัตติ แม้พยัญชนะทิวิภัตติก็ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกเรียกว่าสัพพทาตุกะ กลุ่มที่สองเรียกว่าอสัพพทาตุกะ ให้ดูสีครับดูสี สัพพทาตุกะวิภัตตินะครับจะเป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีมคือวิภัตติที่เป็นสีครีมนะครับ เรียกชื่อหนึ่งวิภัตติที่เป็นสีฟ้านี่เรียกอีกชื่อหนึ่งโดยแบ่งตามนี้ครับดูนะครับ วิภัตติที่เป็น พยัญชนะที่ที่เป็นสัพพทาตุกะวิภัตติมียี่สิบสี่ตัวไล่ตั้งติสิทะมิมะนะครับ เอาเอาเอาสีตามนี้แล้วกันนะแต่เอาเฉพาะพยัญชนะนะ นะคือพยัญชนะขึ้นต้นหมดแล้วครับเดี๋ยวพวกนี้ครับนะครับมียี่สิบสี่ตัวขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแต่เป็นสัพพทาตุกะ จะมีสีดำเห็นไหมครับสีดำเนี่ยคือพยัญชนะในช่องสีครีมตัวหนังสือสีดำ จะเป็นพยัญชนะทิวิภัตติประเภทสัพพทาตุกะ ส่วนสีดำอยู่ในช่องสีฟ้า จะเป็นพยัญชนะทิวิภัตติอยู่ในช่องของอสัพพทาตุกะ สัพพธาตุกะคือลงหลังจากธาตุได้ทุกธาตุ อสัพพธาตุกะลงหลังจากธาตุได้ไม่ครบเพราะธาตุบางตัวเขาลงมาสุดแค่ช่องสีฟ้าแล้วช่องไอ้ขอไปช่องสีครีมช่องสีฟ้าไม่ลงเลย ไม่มีรูปใช้บางตัวนะครับอย่างเช่นอสธาตุ อสธาตุในเป็นสัพพธาตุกะวิภัตก็อสธาตุก็จะถูกแจกในวัตมนาปัญจมีสัตตมีและหิยตนีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีแจกเลยครับไม่มีรูปใช้ นะครับ
อาขยาตสี่ประเภทอยู่บ้านไหน
อะไร
อาขยาตสี่ประเภทอยู่บ้านไหน
ตางรางวิภัตไม่มีอยู่ในเล่ม ตางรางวิภัตอันนี้แยกเอาไว้ นี่จะปริ้นมาแจกอันเดียวกันเนี่ยมันจะอยู่คนละหน้า หน้าใหญ่ๆเนี่ยอันเนี้ยเต็มใบ นะแล้วก็อีกนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้มาดูครับที่เขียนมาให้อย่างนี้เพื่อจะให้รู้ นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก ธาตุ ปัจจัยและวิภัต นะครับธาตุก็มีอยู่สองประเภท ไม่ใช่ธาตุ อกรรมกธาตุสกรรมกธาตุอันนั้นนะแต่เป็นธาตุในมุมของวิธีทำตัวรูปเรียกว่าธาตุที่มีสังระเดียวกับธาตุที่มีสระเกินหนึ่งครับ เรียกว่าเอกสระและอเนกสังระเอาไว้หลังเบรกสิบห้านาทีครับ สงสัยอะไรนะ ข้อสองทำไม อ้าวลุธาทิโตนิคหีตปุพัญจะลงอาคม และนิคหิตต้นธาตุนั่นไง ยังไม่บอกไม่ได้พูดถึงลงปัจจัยสักสูตรเลยนะมันอยู่เป็นสูตรลงปัจจัย ลงลงลงปัจจัย นะอ้าวเบรกเบรกสิบห้านาที ไปดื่มน้ำแร่แปรธาตุ